ครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชม สวนเกษตรไร่ภูแสงดาวฯนะครับ ก็สวัสดีตอนแรกของ วันพฤหัสที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ วันนี้ ปีก็ได้มารดฉีด ไตรโคเดอร์มาเนี่ยครับ ให้ ต้นพันธุ์ อินทผลัมนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเชื้อรามันลงหลายเหมือนกันเป็นเชื้อราสนิม ซึ่ง พี่เพิ่นบอกว่ามันมากับอากาศครับ พอดีก็ ลืมนะครับ ลืมบ่ได้มาหดให้เขา ติดต่อต่อเนื่องกันนะครับ มันก็เลย ถูก เชื้อราลง เป็นบางส่วน ครับก็หลายเติบครับบ่ได้บางส่วนครับอย่างกรณีของต้นเนี่ยครับ ครับ ก็ เป็นหนักอยู่ครับ ก็ได้ฉีด แบบย่ำๆเลยนะครับเนาะ ก็ได้ฉีดได้ดูแลแบบเต็มที่ครับ อันนี้ ต้นนี้ ก็กำลังสวยสวยสวยมากครับ ดูใต้ใบนี่ ปีได้มาเบิ่งถ้าบ่ได้เบิ่งนี่แย่เลยครับต้นนี้เพราะว่าหลังใบนี่มันเป็นมันห่อเขาเนาะมันห่อเขาแบบนี้ครับ พอมาขี่เบิ่งรูปเบิ่งอ๋อมีหนอนตัวเล็กๆ2ตัวอยู่ข้างในมันดูดกินน้ำเลี้ยงของใบเนี่ยครับ ครับต้องคอยมาตรวจ เบิ่งดูแลตลอดครับ ครับ ครับ ตัวนี้ใบสมบูรณ์ใบใหญ่สุดครับ กะสีเหมือนกับจะโดนเชื้อราสนิมเริ่มจะเข้ากินใบพี่เห็นก่อนก็เลยได้มาฉีด พ่น อาบเลยครับ ไตรโคเดอร์มาเป็นสาร เป็นยาแบบ กันเชื้อราครับ แต่เริ่มถ้า ได้ลงกินใบได้ขนาดนี้นี่ต้องฉีด3 มื้อเทีย3 มื้อเทียเลยครับย่ำๆเลยครับ เนี่ยครับ ใบเริ่มห่อแบบนี้ต้องสังเกต ดีๆครับ ถ้าเห็นใบเริ่มเหมือนจะห่อสิต้องสังเกตต้องพลิกใบเบิ่ง เพราะว่าบางทีอาจจะมีหนอนอยู่ข้างในเรามองบ่เห็นนะครับเนาะ ต้องพลิกใบตรวจเบิ่ง ครับ ต้องเล่นแบบเป็นต้นเป็นต้นเลยครับนำเบิ่งอะครับ แต่ก็ตอนเช้านี่ต้อง ตอนเช้าๆต้องมาเบิ่งอีกเทียนะครับว่า มันมีเหมือนจะมีบ้งครับมีบ้งมากัดกินใบ เดี๋ยวปีไทยเบิ่งนะครับเนาะมันกัดแบบใดมันที่เป็น แบบเนี้ยครับ อย่างเงี้ย อันนี้มันคือคอยกินเฮาบ่มาตรวจมันก็สิคอยกินไป แล้วก็ ใบก็เริ่มเหี่ยว เหี่ยวขาดน้ำเลี้ยงไปครับ จริงๆใส่ ผสมใส่บัวรดน้ำรดไว้ก็ได้ครับ อันนี้พี่ใส่ของ ปอกกี้เนาะปอกกี้ฉีดไปทีละต้นทีละกลุ่ม เน้นๆเลยครับ ครับกำลังแตกโค่นใบขึ้น ไอ้ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็น ส่วนมากสิเป็น เพาะจากเมล็ดเนาะครับเนาะ มีกับพี่ๆเพื่อนๆเพิ่นบอกว่า บางทุกคนเนาะเพิ่นก็ว่าหลายๆคนเพิ่นบอกว่าพอจากเมล็ดมันสิกลายพันธุ์ถ้าออกเป็นตัวเมียได้รสชาติอาจจะบ่ดี แต่ก็มีบางสวนครับเพิ่นก็ได้สู้ได้ฟันเฮ็ด ออกมาเพาะจากเมล็ดมั่งเนื้อเยื่อผสมมั่งอันนี้ปีก็มีเนื้อเยื่ออยู่ครับ ครับ ก็มีผสมไว้ ก็มีเอามาเสริมไว้นะครับเนาะผสมเสริมกันไว้ มาเพาะพันธุ์ เสริมไว้ตัวนี้ก็เป็นบาฮีนะฮะ บาฮีเหลืองกินพ่นกินสดครับ ในกลุ่มนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็สี ยังบ่ทันได้ขนกลับไปที่สวนที่อำนาจเจริญครับเพราะว่า ไปฝุ่นมันบ่มี คนเบิ่งให้ได้แบบดูแลใกล้ชิดเบิ่งแมงเบิ่งหยังให้เบิ่งว่าได้ฉีดยาให้มันอาจ จะบ่ โดนแมลงกัดกินบงกินใบแบบนี้ครับ ก็เลยได้เลี้ยงไว้สงสัยตอนขนขึ้นไปนี่ต้องแบบหลายเที่ยวครับอาจจะประมาณ3เที่ยวถึงจะหมดผมว่า ครับ อันนี้ก็เป็นบักเขือครับแนวเขือปลูกไว้กินเล่นๆนะครับปลูกเพาะไว้ถิ่มไว้เขาเกิดขึ้นมา ครับ นี่บักพริกอะ ต้นที่ปลูกไว้ครับออก เมล็ด ยังไม่ได้เก็บไปกินครับปลูกไว้ อันนี้ก็สิเป็นส้มโอนะครับส้มโอ แมลงมันก็ชอบกินเหมือนกันครับแต่ต้องลงกันไว้ เดี๋ยวปีที่ฉีด เป็นยาหมักครับซึ่งปีเฮ็ดเองเนาะทั้งสวนทั้งผมสิเป็นบ่ซื้อเป็น ยาเคมีครับสิเฮ็ด สูตรปุ๋ยหรือยาฆ่าแมลงเฮ็ด ด้วยเองตัวเองอะครับ เดี๋ยวปีสิให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ นี่เป็น ยาฆ่าแมลงครับที่ปีหมักไว้ก็สิเป็นพวก น้ำส้มสายชู เหล้าขาว แล้วก็น้ำส้มสายชู ยาเส้นมาหมักไว้ครับแล้วก็มากรองใส่เอามาใส่ขวดผสมน้ำ ฉีดแห้งเลยครับนี่ถ้าฉีดใส่ ใบใหม่ใบอ่อนๆเนี่ยแต่ใส่เกินพิกัดนี่แห้งตายเลยครับต้องใส่เบาๆเนาะ ลิตรหนึ่งกับประมาณแบบฝา M100 ครับ น้ำลิตรหนึ่งต่อฝา M100 นิดนึงอะครับ เอาไว้นี่ครับ อันนี้ปีฉีดไตรโคเดอร์มาอยู่ครับเนาะ แต่คิดว่าเดี๋ยวฉีดอันนี้แล้วก็สิ ได้ฉีดยาเสริมทับเข้าไว้เพื่อมื้อเช้านี้มาเบิ่งเห็นแมลงกัดกินใบหลายครับ มันลงหลายเหมือนกันครับ เมล็ดพันธุ์นี่ ปีก็ได้ซื้อผลสดนะครับมากินแล้วก็ เนี่ยครับสังเกตดูครับ จะเห็นเกตเห็นใต้ใบแบบนี้ครับ ก็ต้องบอยเบิ่งดีๆครับเนี่ยครับตัวนี้แหละครับที่มันห้อยอยู่ใต้ใบเนี่ยมันสิออก แม่ออกลูกมาแล้วก็ค่อยๆเจาะกินเราต้อง ค่อยเบิ่งแล้วก็ค่อยทำลายกัดออกครับ เบิ่งที่แทบทุกต้นนะครับเผลอบ่ได้เลยครับใบห่อๆแบบนี้ครับ ค่อยเบิ่งต้องลูบเบิ่งครับ ครับ ก็ได้ลองเพาะเบิ่งเนาะ ก็ บ่คิดว่าสิคงจะบ่เป็นแบบเหมือนกับว่าสวน เอาเป็นธุรกิจหลักนะครับก็คือเพาะแล้วก็ปลูกถ้าได้รสชาติดีเราก็เก็บไว้ถ้ารสชาติบ่ดีเราก็ ตัดถิ้มหรือว่าปลูกแซม รสชาติได้ดีเราก็ขยายหน่อเข้าไปครับ แนวนี้ขอบๆนี่ที่ต้นนี่ก็สิเป็นโคเนซี่ลูกสีแดงครับ มีอยู่ประมาณ30ต้น อันนี้ปลูกหลังหมู่หลังเพื่อนๆเลยแต่ว่าออกต้นได้สวยแล้วก็แตกใบได้งามเลยครับ งามหมู่เลยครับอันนี้ประมาณ2เดือนครับนี่ ที่เห็นอยู่เนี่ยครับ ครับ โอ้เห็นเชื้อราลงกินใบนี่ตกใจเลยพี่ ครับต้องรีบมาฉีด อันนี้ต้องอีก3มื้อก็ต้องมาค่อยฉีดซ้ำอีกครับ ปล่อยบ่ได้ครับ เนี่ยครับสิมีเป็นแมลงตัวเล็กๆอยู่นำใบเนี่ยครับ ต้องค่อย จัดการค่อยทำลายออก เบิ่งไว้เขาสิ มาคอยกินน้ำเลี้ยงของใบเนาะ อันนี้ก็สิเหมือนกับว่าเป็น เชื้อราขึ้นเป็นคราบน้ำใบนี่ครับ ที่ถือโดนกินใบออกไปครับ เรื่องฉีดยาเข้าไปคุ้มไว้ครับ จังใดก็ดูแลสุขภาพเนาะครับเนาะอากาศช่วงเมืองไทยเฮาก็เปลี่ยนแปลง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะเดี๋ยวนี้ก็หน้าฝนเอ้ยหน้าหนาวก็คงบางพื้นที่ก็คงจะ หายไปแล้ว กรุงเทพก็ร้อนๆหนาวๆครับกลางคืนอาจจะมีหนาวนิดนึง แต่มืดมือส่วนภาพรวมก็จะเป็นร้อนเนาะครับ ครับ ต้นนี้ ก็ถือ